ไม่น่าเชื่อ โค้ชคังซองฮยองและผู้บรรยายเกาหลีจะพูดถึงน้องมดวิภาวีแบบนี้ สวัสดีค่ะ แฟนๆวอลเลย์บอล วันนี้ต่ายจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมน้องมดวิภาวี หรือว่าน้องสองวิภาวี หลังจากที่ได้ลงแข่งขันในนัดแรกนะคะ ระหว่างทีมฮุนไดที่น้องมดได้อยู่ แล้วก็แข่งกันกับทีม เอ ไอ Paper Saving นั่นเองค่ะซึ่งในเกมการแข่งขันนี้นะคะ ทุกคนน้องมดวิภาวีของเราก็ได้แสดงฟอร์มอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ เป็นที่น่าพึงพอใจให้กับโค้ชคังซองฮยอง และเป็นที่น่าพึงพอใจให้กับเพื่อนร่วมทีมอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูลูกนี้กันนะคะ ซึ่งเป็นลูกที่น้องมดของเราพยายามหยอดไปเบาๆค่ะ แต่ก็กลายเป็นแต้มนะคะเริ่มต้นของจังหวะนี้เนี่ยตัวเซตกับน้องมดวิภาวีอาจจะเหมือนสื่อสารกันยังไม่ค่อยเข้าใจค่ะ แต่น้องมดของเราก็แก้เกมโดยการหยอดไปเบาๆ แล้วก็บอลตกลงในแดนของฝั่งตรงข้ามเป็นแต้มให้กับทีมฮุนไดไปได้ค่ะ และสำหรับลูกถัดมานะคะ ก็เป็นลูกที่น้องมดของเราเป็นคนรับเองนะ จากบอลเสิร์ฟจากฝั่งทีม Paper Saving นะคะ เสิร์ฟมาอย่างแรงน้องมดรับเข้าไป แล้วผู้เซตก็เซตให้ น้องมดก็เข้ามาตีเองค่ะ เรียกได้ว่าทั้งรับเอง ตบเอง รุกเองกันเลยทีเดียวนะ จนผู้บรรยายชาวเกาหลีเนี่ยก็ถึงกับบอกเลยนะคะว่าลูกนี้ของวิภาวีเนี่ยเป็นการตีเด้งบล็อกไปไกลๆเลยนะคะ ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ ทั้งรับเองรุกเอง เจ๋งสุดๆไปเลยค่ะ ผู้บรรยายก็ถึงกับออกปากชมเลยนะคะ และถัดมานะคะที่ถือว่าเป็นช็อตเด็ดเหมือนกันนะสำหรับใครที่ได้ชมการแข่งขันสดนะคะ ก็จะเห็นว่าวิภาวีของเราเนี่ยโอ้โห เหนียวมากๆค่ะ รับบอลเสิร์ฟ รับบอลตบได้หลายลูกเลยนะ เหมือนกับเป็นลิเบโร่เองเลยนะคะ เป็นตัวขุดบอลขึ้นมาของทีมเลยก็ว่าได้ค่ะ คือรองลงมาจากลิเบโร่ก็น้องมดวิภาวีของเราเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าทาง เอ ไอ Paper Saving เนี่ยเขาจะเสิร์ฟมายังไง เขาจะตบมายังไงนะคะ น้องมดก็รับได้แบบเยอะมากๆเลยนะ เปอร์เซ็นต์การรับของน้องมดเนี่ยค่อนข้างสูงเลยค่ะ ตรงนี้ก็ได้รับคำชื่นชมไปจากผู้บรรยายเกาหลี แล้วก็ได้รับคำชื่นชมจากเพื่อนในทีม จนเพื่อนในทีมเนี่ยถึงกับยกนิ้วให้เลยนะทุกคน และถัดจากนั้นนะคะ เป็นจังหวะที่ผู้บรรยายชาวเกาหลีเนี่ยก็ออกปากชมน้องมดวิภาวีอีกเช่นกันค่ะ ว่าการเสิร์ฟของเธอนั้นทำให้ทีมเนี่ยได้แต้ม แม้ว่าจะไม่ใช่การเสิร์ฟเอชนะคะ เป็นการเสิร์ฟที่ฝ่ายตรงข้ามรับได้ แต่ก็รับบอลแรกไม่ดีค่ะ บางจังหวะก็รับบอลล้นบ้างนะคะ และบางจังหวะถึงแม้ว่าจะรับบอลได้ แต่ก็ทำเกมรุกได้ไม่ถนัดค่ะ โดนทางฮุนไดเนี่ยบล็อกไว้ได้นะ จนกลายเป็นแต้มให้กับทางฮุนไดนั่นเองค่ะ ช็อตนี้นะคะก็จะเป็นช็อตที่น้องมดวิภาวีของเราเนี่ยเสิร์ฟติดต่อกันหลายๆลูกเลยนะ ถือว่าทำแต้มให้กับทีมได้ เพราะการเสิร์ฟของน้องมดวิภาวีเลยค่ะ จนผู้บรรยายเนี่ยบอกเลยนะคะว่าจากการเสิร์ฟแบบนี้แหละทำให้ฮุนไดได้แต้มนั่นเองค่ะ และสุดท้ายการแข่งขันครั้งนี้ก็เป็นทีมฮุนไดค่ะ เอาชนะทีม Paper Saving ไปได้นะคะ สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อเก้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ค่ะ ก็จะมีในเซตที่สองนะที่ทาง Paper Saving เนี่ยเขาแก้เกมค่ะ กลับมาเอาชนะทางฮุนไดไปได้ หนึ่ง เซตนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดู Head Coach ของทางฮุนไดนะคะ โค้ชคังซองฮยองนะว่าจะพูดถึงเกมการแข่งขันในครั้งนี้และจะพูดถึงวิภาวีอย่างไรบ้างนะคะ โค้ชคังซองฮยองนะคะ แสดงความพอใจกับชัยชนะในครั้งนี้ค่ะ การแข่งขันระหว่างฮุนไดกับ Paper Saving นั้น ถือว่าผลออกมาเป็นที่น่าพอใจเลยทีเดียว และเขาก็ยังบอกอีกนะคะว่าทางทีมฮุนไดเนี่ยประสบความสำเร็จในการคว้าชัยชนะในการเปิดสนาม ห้า ฤดูกาลติดต่อกัน เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ หลังจากจบเกมนะคะ โค้ชคังเนี่ยก็ยังกล่าวต่ออีกนะว่าโค้ชเนี่ยมีความกังวลในช่วงที่เริ่มเกมค่ะ แต่ผู้เล่นก็ทำให้ผมนั้นโล่งใจได้ดี ทีแรกผมมีความกังวลระหว่างโมมากับคิมดาอินซึ่งเป็นเซตเตอร์ของทีม เพราะด้วยความที่โมมาเป็นต่างชาติกลัวว่าเคมีจะไม่เข้ากัน แต่สุดท้ายสองคนนี้ก็ทำให้ผมมั่นใจมากขึ้น และโค้ชคังนะคะก็ยังกล่าวชื่นชมโมมาอีกค่ะว่าโมมามีพื้นฐานและทักษะการเล่นที่ดี เขามีพลังสูงมากๆในการโจมตีนั่นเองค่ะ และหลังจากนั้นนะคะโค้ชก็ยังกล่าวชื่นชมวิภาวีด้วยนะคะว่าผู้เล่นชาวไทยคนนี้นะแม้ว่าจะยังปรับตัวได้ไม่ดีเท่าที่ควรกับผู้เล่นเกาหลีกับเพื่อนในทีมแต่สุดท้ายก็ยังทำให้โค้ชพอใจได้นะคะเพราะว่าการเล่นของวิภาวีนั้นทำให้การเล่นของฝ่ายตรงข้ามสั่นคลอนไปได้เลยทีเดียวค่ะเพราะวิภาวีทั้งขุดได้รับได้ตบได้นะคะหยอดได้อีกต่างหากรวมไปถึงเกมบล็อกของวิภาวีก็ทำงานได้เป็นที่น่าพึงพอใจค่ะแต่โค้ชก็ยังพูดอีกนะคะว่าเดี๋ยวจะมีเวลาให้วิภาวีได้ปรับตัวเข้ากับทีมให้มากกว่านี้และเชื่อว่าการเล่นของวิภาวีเนี่ยจะท็อปฟอร์มมากกว่าครั้งนี้อย่างแน่นอนค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นคำพูดนะของโค้ชแล้วก็ผู้บรรยายชาวเกาหลีที่ต่ายเอามาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับวอลเลย์บอลแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ